สวัสดีค่ะ ผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสำรวจความคิดเห็นจากนานาชาติ เกี่ยวกับวิดีโอเรื่อง The Ultimate Guide to Songkran in Chiang Mai 2025 Must Watch จากช่อง The Country Collectors ค่ะ วิดีโอนี้เผยแพร่เมื่อวันที่ 15 เดือน 4 ปี 2568 และมียอดเข้าชม 20,693 ครั้ง ได้รับความสนใจอย่างมากค่ะ เตรียมตัวเปียกปอน วิดีโอนี้คือไกด์ฉบับสมบูรณ์สำหรับสงกรานต์เชียงใหม่ ปี 2025 ที่จะพาคุณไปสัมผัสประสบการณ์สุดมันระดับโลก ผสมผสานประเพณีดั้งเดิม เข้ากับปาร์ตี้สาดน้ำสุดเหวี่ยง เตรียมตัวพบกับความสนุกและความตื่นเต้นที่คุณจะไม่มีวันลืม เราได้รวบรวมความคิดเห็นที่น่าสนใจจากชาวต่างชาติมาทั้งหมด 11 คอมเมนต์ มาลองฟังกันดูนะคะ ว่าพวกเขามีมุมมองต่อวิดีโอนี้อย่างไรบ้าง คอมเมนต์ที่ 1 จากคุณ @FordAmberg6133 ขอบคุณมาก ๆ เลยนะ ที่เอาเราไปใส่ในวิดีโอด้วย ช่วงเวลาดีๆ แบบนี้ มันดีต่อใจจริง ๆ คอมเมนต์นี้เขารู้สึกดีมาก ๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของวิดีโอ เห็นได้ชัดว่าเขามองว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาดีๆ ที่น่าจดจำเลยนะ คอมเมนต์ที่ 2 จากคุณ @storiesbychances สุขสันต์วันสงกรานต์นะเพื่อน เล่นน้ำกันมันสุดๆ ไปเลยอะ ตอนท้ายฝนตกหนักมาก กก โอ้โห คอมเมนต์นี้คือสรุปสงกรานต์แบบครบเครื่องเลยนะ ทั้งสนุกสุดเหวี่ยง แล้วก็เจอฝนตกส่งท้ายนี่แหละ สงกรานต์เมืองไทย คอมเมนต์ที่ 3 จากคุณ @silvertrader3279 สนุกมากเลย อาดัม ดีใจที่ได้เจอคุณและทุกคนหน้าบ้านจอนนะ หวังว่าจะได้เจอกันอีกนะ เพื่อน เชียร์ส คอมเมนต์นี้ดูเหมือนจะมาจากเพื่อนที่ไปร่วมงานสังสรรค์ที่บ้านจอนนะครับ น่าจะเป็นคนที่ชื่ออาดัม แล้วเขาประทับใจมากเลย อยากให้มีครั้งต่อไปอีก คอมเมนต์ที่ 4 จากคุณ @paddysviews สวัสดีเพื่อน สุขสันต์วันสงกรานต์นะ ขอให้คนไทยทุกคนมีความสุขมากๆ ประเทศไทยสุดยอด คนไทยใจดี คอมเมนต์นี้แสดงให้เห็นถึงความชื่นชมในเทศกาลสงกรานต์ วัฒนธรรม และน้ำใจของคนไทยอย่างแท้จริง เป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยในสายตาชาวต่างชาติได้เป็นอย่างดี คอมเมนต์ที่ 5 จากคุณ @โจฮันเนสบัวโจฮัน5056 ทาแป้งขาวที่หน้า แล้วดูน่ารักจังเลยนะเนี่ย แสดงว่ามีคนรักเยอะเลยอะ คอมเมนต์นี้ชื่นชมความน่ารัก และเชื่อมโยงการทาแป้งขาวเข้ากับความมีเสน่ห์ ดึงดูดใจ แสดงว่าภาพลักษณ์ภายนอกที่ดูดี ก็มีผลต่อการได้รับความสนใจจากคนรอบข้างได้เหมือนกัน คอมเมนต์ที่ 6 จากคุณ @TheCountryCollectors ไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่เป็นสงกรานต์ครั้งที่ 9 ของฉันแล้วนะเนี่ย แล้วมันก็ยังทำให้ฉันขนลุกอยู่ดี ตั้งแต่พิธีทำบุญตักบาตรตอนเช้า ตรู่ที่ศักดิ์สิทธิ์ ไปจนถึงสงครามสาดน้ำแบบจัดเต็มบนถนน วันนี้มันมีครบทุกอย่างจริงๆ มีหลายช่วงที่ฉันขำจนท้องแข็ง แล้วก็มีหลายช่วงที่ความสุขครอบตัวมันจุกออกขึ้นมาเลย นั่นแหละที่ทำให้เทศกาลนี้มันพิเศษมากๆ แล้วฉันก็ดีใจสุดๆ ที่ได้พาทุกคนมาสัมผัสด้วยกัน ถ้าใครอยากสัมผัสประสบการณ์เทศกาลแห่งความสุขที่สุดของเมืองไทย ฉันหวังว่าวิดีโอนี้จะทำให้ทุกคนได้ใกล้ชิดกับมันมากขึ้นนะ แล้วถ้าใครเคยมาแล้วก็จะรู้เลยว่าฉันหมายถึงอะไร คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ปีหน้าใครอยากไปเล่นสาดน้ำที่เชียงใหม่กับฉันบ้าง ขอบคุณทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะ เพื่อนๆ ทุกคนทำให้วันนี้มีความหมายมากยิ่งขึ้นไปอีก อดัม The Country Collectors คอมเมนต์นี้สรุปได้ดีเลยว่า สงกรานต์ไม่ได้มีแค่สาดน้ำ แต่มีเสน่ห์อยู่ที่ความหลากหลายทางวัฒนธรรม และความรู้สึกที่หลากหลายที่รวมกัน ทำให้เป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจ ซ้ำๆทุกปีอดัมเขาอินกับสงกรานต์มาก จริงๆนะเนี่ย มองเห็นทั้งความสนุกสุดเหวี่ยง และความซาบซึ้งในประเพณีไปพร้อมๆกัน ใครเคยไปคงเข้าใจความรู้สึกนี้ดีเลย คอมเมนต์ที่ 7 จากคุณ @johannesburgjohan5056 ดีใจนะ ที่เห็นว่าเธอยังผูกพันกับจิตวิญญาณของสงกรานต์อยู่ ก่อนที่จะไปสนุกสุดเหวี่ยงกับการสาดน้ำ คอมเมนต์นี้เขาชื่นชมที่เรายังให้ความสำคัญกับประเพณีดั้งเดิม ก่อนที่จะไปสนุกกับกิจกรรมสาดน้ำนะ แสดงว่าเขาเห็นคุณค่าของวัฒนธรรมไทยที่เรานำเสนอ คอมเมนต์ที่ 8 จากคุณ @k-ju6ks วิดีโอของคุณสวยมากเลยค่ะ ครับ ขอบคุณมากๆนะคะ ครับ ชออลแสดงว่าเขาชอบงานภาพของเรามากๆเลยนะเนี่ย แล้วก็ขอบคุณที่เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ให้เขาได้ดู คอมเมนต์นี้เป็นเหมือนกำลังใจสำคัญเลย เพราะเขามองเห็นความตั้งใจที่เราใส่ลงไปในวิดีโอ คอมเมนต์ที่ 9 จากคุณ @sweet2life เก็บความทรงจำดีๆ ไว้ในใจนะ แล้วใจเราจะสดใส มีความสุขตลอดไปเลย ตอนเห็นหน้า เธอเหมือนจะร้องไห้ ฉันก็ร้องตามเลยอะ คอมเมนต์นี้ให้กำลังใจด้วยการบอกว่าให้เก็บความทรงจำดีๆไว้แล้ว ใจจะมีความสุข ซึ่งแสดงว่าผู้เขียนน่าจะเข้าใจ และเห็นอกเห็นใจความรู้สึกของคนที่เราพูดถึงมากๆเลยนะ คอมเมนต์ที่ 10 จากคุณ @MickeyTwit ชอบอะที่ทำคลิปโชว์ว่า เมืองไทยมันดีงามขนาดไหน อิจฉาเลย นี่สงกรานต์ที่ 9 ของแกแล้วเหรอเนี่ย คอมเมนต์นี้เขาอินกับความเป็นไทยมากๆ เลยนะเนี่ย เหมือนเขาจะรู้สึกว่าเราได้สัมผัสเสน่ห์ของเมืองไทยมากกว่าเขาอีก คอมเมนต์ที่ 11 จากคุณ @CambiaDancer5678 ขำกลิ้งเลย ชอบตอนที่พี่แกเผลอโยนถังไปพร้อมน้ำมาก อะฮ่า ฮ่า ว่าแต่เรื่องแบบนี้มันต้องมีคนทำบ่อยๆ แหละเนอะ โชคดีที่ตอนนี้ฉันนั่งดูอยู่แห้งๆ ที่ดานังนี่สบายใจเฉิบ แต่ก่อนเคยโดนลูกหลงตอนไปถึงเชียงใหม่ใหม่ๆ เหมือนกันนะ ลากกระเป๋ามาเลยจ้า สนุกให้เต็มที่ ใช้ชีวิตให้คุ้ม รักนะ หัวเราะเยอะๆ แล้วก็ปาร์ตี้กันยาวๆ ไปเลยจ้า คอมเมนต์นี้เอนจอยกับความโก๊ะของพี่เขามาก แถมยังแชร์ประสบการณ์ตรงที่เคยเจอสถานการณ์คล้ายๆ กันในไทยด้วย แสดงว่าเข้าถึงได้ง่าย และมองว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องขำๆ ที่ใครๆ ก็เคยเจอได้ มาดูกันค่ะ ว่าชาวต่างชาติเขาคิดยังไงกับวิดีโอ The Ultimate Guide to Songkran in Chiang Mai 2025 ของเรา คลิปนี้รวมความคิดเห็นสุดน่ารักจากเพื่อนๆ ทั่วโลกที่ได้สัมผัสประสบการณ์สงกรานต์ในเชียงใหม่ ทั้งคำขอบคุณ ความสนุกสนาน และมิตรภาพที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ อย่าลืมกด Like กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปสนุกๆ แบบนี้ต่อไปด้วยนะคะ